วิน คุณไม่ต้องห่วงนะ เบลจะดูแลลูก แล้วก็ดูแลแม่ของคุณให้ดีที่สุดนะ
สะใภ้กาลกินีเป็นเพราะแก ลูกชายฉันถึงต้องตาย
เดี๋ยวนะ เป็นอะไรเนี่ย อย่าบอกนะป้าเปิ้ลว่ามันท้องอะ ไม่ทำยังไงดีล่ะผัวมันก็ตายแล้วอะ
นี่ แกท้องจริงๆเหรอ
แม่คะ แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าหนูคลอดลูกออกมา หนูจะดูแลลูกให้ดี และหนูก็จะดูแลแม่ด้วยนะคะ
ป้าเปิ้ลคะ ป้าเปิ้ลเชื่อจริงๆเหรอว่าอีตัวนางกาลกินีเนี่ยมันจะท้องกับพี่วินจริงๆอะ พี่วินเนี่ยแต่มาตายเพราะอุบัติเหตุใช่ไหมจริงๆป้าเปิ้ลเนี่ยจะต้องได้เงินประกันหลายล้านเลยนะป้าเปิ้ลต้องดูแลเงินก้อนนี้ไว้ดีๆ ป้าอย่าไปยอมนะอย่าไปยอมให้นางนั่นเนี่ยมันเอาลูกมาเป็นข้ออ้างเอาเงินประกันป้าไปนะ
วิน หมดห่วงแล้วนะ ไปสบายได้แล้วนะ นิก ขอบคุณมากนะ
เบล ตอนนี้คุณก็ ตัวคนเดียวอ่ะ ผมขอเป็นคนที่ดูแลคุณได้หรือเปล่า
ขอบคุณนะ แต่ว่า ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมให้ใครมาดูแลอะ
เหมือนที่ไอพูดไม่มีผิดเลย เด็กในท้องนั่นนะ ไม่ใช่ลูกของมินจริงๆด้วย
กลับมาแล้วค่ะแม่
นี่ ฉันให้เงินแกไปตั้ง100เนี่ยซื้อมาได้แค่นี้เหรอ
แม่คะ ก็แม่ค้าที่ตลาดเขาบอกว่าช่วงนี้ราคาผักขึ้นนะคะ นี่หนูก็หาหลายร้านแล้วนะคะ ร้านนี้ถูกที่สุดแล้วค่ะแม่
ก็ใช่สิ มันไม่ใช่เงินของแกนี่ แกจะใช้ยังไงก็ได้ และอีกอย่างนะ ลูกชายของฉันน่ะ ก็คงไม่โผล่จากหลุมเพื่อขึ้นมาด่าแกหรอกนะ และตอนนี้นะฉันกำลังสั่งสอนแกอยู่แกอย่ามาเถียงฉันอีก
ค่ะ
เอาไปทำด้วยฉันหิวแล้ว รีบๆเลยนะ ฉันจะกินข้าวเที่ยงนี้นะไม่ได้กินข้าวเย็น ชักช้าอยู่ได้
ป้าเปิ้ลนี้จะไปด่าไปว่ามันทำไมด่าแบบนี้เสียสุขภาพจิตเปล่าๆวันนี้ฉันมีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะ
เรื่องอะไรล่ะ
มานี่ก่อนไปฉันบอกให้ไปกับฉันก่อนดู
นี่แล้วก็เตรียมไว้อีกนะเดี๋ยวฉันจะกลับมากิน เตรียมให้เรียบร้อยแล้วกัน นี่ อะไรของแกฮะ
ป้าจำไอ้หุ้นที่ฉันเคยชวนให้ป้าลงทุนได้ป้า ตอนนี้เนี่ยโควต้าว่างแล้วนะหนึ่งที่
จริงเหรอ
จริงสิ ลงแค่2 ล้านบาทนะไม่ถึง3 เดือนเท่านั้นได้กำไรมา10 เท่าเลยนะป้า
อย่า นี่แม่ไม่สบายเหรอ
ตอนนี้นะไม่อยากจะเมาส์เลยเพื่อนฉันนะลงทุนไปได้แค่2 เดือนครึ่งเองมั้งตอนนี้ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กับผัวแล้ว ถ้าป้าสนใจเนี่ยป้าต้องรีบตัดสินใจทันทีเลยนะเพราะโควต้าแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้หลุดมาง่ายๆนะตอนนี้เหลือแค่ที่เดียวเนี่ยป้าจะเอายังไงป้าก็ว่ามาเลย
เออ ได้งั้นเดี๋ยวแกรอป้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวป้าเข้าไปเอาเงินก่อน
อุ้ยได้เลยงั้นฉันล็อกคิวไว้ให้เลยนะ
เออจองเลยจองเลยนะ
อ๋อได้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 
แม่คะ การลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงมากขนาดนั้นอ่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะคะแม่
ทำไม แกเห็นว่าฉันจะเอาเงินมาลงทุนเนี่ย ถึงกับออกมาเลยเหรอฮะ ทำไมฉันจะไม่รู้ ว่าแกเนี่ยนะ คิดจะเอาลูกในท้องของแก เพื่อมาแย่งสมบัติของวินไปอ่ะ
แม่คะแต่ลูกในท้องของหนูก็เป็นหลานแท้ๆของแม่นะคะ
อย่า นี่ แกยังกล้ามาพูดเหรอฮะฉันเนี่ยเห็นกับสองตาของฉันเลยว่าแกเนี่ยเดินมากับผู้ชายคนอื่น แถมยังสนิทสนมกันอีกฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าลูกในท้องแกจะเป็นลูกของวิน แล้วยาเนี่ยแกรู้ไหมว่ามันหายากมากแค่ไหน
ยาอะไรคะแม่
ไหนๆแกก็รู้ความจริงแล้ว ฉันจะบอกให้ก็ได้ ยาเนี่ยเหรอ ก็คือยาแท้งลูกของแก ฉันไม่มีวันยอมรับเด็กในท้องของแกเด็ดขาด แกนะ รีบไปเก็บเสื้อผ้า แล้วก็ไสหัวออกไปจากบ้านฉันซะ
ได้ค่ะ ถ้าในเมื่อแม่เกลียดหนูมากขนาดนั้นน่ะ หนูจะออกไปจากที่นี่เอง
ป้าเปิ้ลแล้วเรื่องที่ฉันชวนลงทุนล่ะว่าไง
เออรอแป๊บหนึ่งป้าไปเอาเงินให้นะ
จ้ะ
ดีกัน ใจกูดิ เฮ้ย ไอ้ทำไมไม่รับสายเนี่ย โอ๊ย รับสักทีสิ โอ้ย โอ้ย รับสิไอ้ โอ้ยทำไมไม่รับสายเนี่ย โอ้ย ไอ้ เจอพอดีเลยไอ้เมื่อไหร่ป้าจะได้กำไรเนี่ยตอนนี้ป้าไม่มีเงินเหลือใช้แล้วนะ
ป้าการลงทุนมันก็ต้องมีขึ้นมีลงมีกำไรมีขาดทุนจะให้ได้แต่กำไรอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
เอ้า ก็ที่แกบอกฉันมาว่าไม่เกิน3 เดือนน่ะก็จะได้เงินเท่า10 เท่าเลยอ่ะ แล้วตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถอะไรที่มันจำนำได้อ่ะฉันก็จำนำหมดแล้ว ตอนเนี้ยมันก็หลุดจำนำแล้วด้วย ฉันน่ะไม่มีที่จะซุกหัวนอนแล้วนะ
จริงสิบ้านจะหลุดจำนำแล้วใช่ไหมโอ้อีกไม่กี่วันเนี่ยบ้านป้าก็จะกลายเป็นของฉันแล้วนะเพราะฉะนั้นฉันให้เวลา3 วันรีบเก็บข้าวของออกจากบ้านไปด้วยถ้าไม่ย้ายออกฉันจะส่งคนของฉันไปย้ายเอง
ไอ้ เอาไปไม่ได้นะเอาฉันไปไม่ได้นะ
โอ้อะไรป้าเปิ้ล
ไอ้แกจะเอาของฉันไปไม่ได้นะ วิน แม่คิดถึงวินมากเลยลูก เอ๊ะ นั่นมันเบลนี่ ฉันว่าแล้ว ว่าเด็กคนนั้นน่ะ ไม่ใช่ลูกของวิน แล้วก็ไม่ใช่หลานของฉัน ฉันต้องทำงาน ฉันต้องหางานทำ โอ๊ย ฉันต้องไปหางานทำ ฉันต้องไปหางานทำ
คุณเบลครับ คนที่จะมาสมัครงานมาแล้วครับ
เบล
ใช่ค่ะ
<laughs> ลูกสะใภ้ที่แสนดีของแม่ ที่ผ่านมาแม่ต้องขอโทษจริงๆนะ ก็เหมือนที่แกพูดจริงๆอ่ะ ที่นางไออ่ะมันหลอกแม่ให้ไปลงทุนกับมันน่ะ แล้วตอนเนี้ยเงินล้านนะก็หายไปหมดเลยอ่ะ
คุณเบลครับ คุณเบลจะให้ผมพาตัวเขาออกไปเลยไหมครับ
เออ นี่เบลอย่าทำแบบนั้นเลยนะ ก็แม่ไม่รู้จริงๆอ่ะ ว่าแกมีบริษัทเป็นของตัวเองอ่ะ เอางี้ไหม แกเองอะนะก็ยังต้องทำงานอยู่ก็คงไม่มีเวลาเลี้ยงดูลูกหรอก ให้แม่ไปอยู่ด้วยได้ไหม ส่วนหลานน่ะ แม่ก็จะเลี้ยงให้แกเอง แกเองอะนะก็จะได้มีเวลาทำงานไง
ก็ได้ค่ะ
จริงเหรือจ๊ะ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเบล นี่เบล แม่ขอถามเลยหน่อยสิ
อะไรคะแม่
เนี่ย มันใช่หลานของแม่จริงๆหรือเปล่า
แม่คะ ถ้าเกิดว่าแม่มีความสงสัยอะไรแบบนี้แม่ก็ออกจากบ้านนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าฉันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรั้งแม่อยู่ค่ะ
ใจเย็นๆก่อนสิเบลรู้แล้วนะ แม่ก็แค่สงสัยแค่นั้นเองอะ อย่าทำเป็นโมโหหน่อยเลย
คุณเบลครับ ผมไม่เข้าใจเลยอะ ทางนั้นที่เขาทำกับคุณเบลขนาดนี้ ทำไมคุณถึงยังให้โอกาสเขาอีกล่ะครับ
เพราะว่าฉันเคยสัญญาไว้กับวินนะคะ ว่าจะดูแลแม่แล้วก็ลูกของเขาให้ดี ฉันไม่อยากผิดสัญญา
ถ้าคุณเบลมีอะไรให้ผมช่วย บอกผมได้เสมอเลยนะครับ ผมจะอยู่ข้างๆคุณเบลเอง
ขอบคุณนะคะคุณดิ๊ก
ไอ้ ไอ้ ป้าขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
มาสักทีนะ ป้าเปิ้ลคนไร้บ้าน
ไอ้ ป้าต้องขอโทษแกด้วยนะที่เคยว่าแกอะ แต่ตอนเนี้ยป้าไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆอะ ไม่มีบ้านไม่มีเงินไม่มีข้าวแม้แต่จะกินเลยอะ
แล้วป้าเห็นฉันเป็นใคร มูลนิธิช่วยคนตกอับแบบป้าหรือไง
ป้าคิดแผนออกแล้ว ตอนนี้นะ เบลมันรวยมันมีบ้าน มีลูก แล้วมันยังไว้ใจฉันด้วย ถ้าเราอะนะ มาวางแผนกันอีกสักครั้งหนึ่ง ป้าก็จะหลอกให้มันเนี่ยโอนทุกอย่างมาเป็นชื่อป้า แล้วเราอะนะ ก็มาแบ่งกันครึ่งต่อครึ่งไง
พูดเหมือนกับว่านางเบลเนี่ยมันจะหลอกง่ายอย่างนั้นแหละ
ก็มันไว้ใจฉัน มันยังให้ฉันดูแลลูกมันด้วยไง ก็ไม่ยากหรอกนะ แกก็แค่ทำเป็นสร้างเรื่อง แล้วก็เข้ามาทำร้ายแล้วฉันก็เข้าไปปกป้องมัน มันก็จะได้เห็นว่าฉันเนี่ย เป็นแม่พระในสายตามันอีกครั้งไง
ได้สิ ป้านี่ก็ยังเป็นแม่ผัวปีศาจเหมือนเดิมเลยเนาะ เลวได้ธรรมชาติดีอะ ได้เลยเดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เนี่ยฉันจัดการให้
โอเค
นางเบล อีขี้ขโมย แกรู้ไหมจริงๆบ้านหลังนี้แล้วก็ทรัพย์สมบัติทุกอย่างมันควรจะเป็นของฉันไม่ใช่เมียชั้นต่ำอย่างแก
ฉันต่ำเหรอ แล้วแกล่ะ ผู้หญิงที่มีดีแค่ปากกับสมองกลวงๆไว้หลอกลวงชาวบ้านนะคิดว่าจะตบตาฉันได้เหรอ
เบลเบลไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวแม่เนี่ยจะเป็นคนคอยปกป้องหนูเอง จะไม่ให้ใครหน้าไหนอะมาทำร้ายหนูได้ลูก
นี่แม่ห่วงฉันหรือว่าห่วงแผนที่แม่วางไว้กับมันกันแน่คะ
พูดบ้าอย่างแก อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
เรื่องชั่วๆที่พวกคุณสองคนได้วางแผนกันเอาไว้อะ ผมมีหลักฐานนะ
ถ้าเราอะนะ มาวางแผนกันอีกสักครั้งหนึ่ง ป้าก็จะหลอกให้มันเนี่ยโอนทุกอย่างมาเป็นชื่อป้า แล้วเราอะนะ ก็มาแบ่งกันครึ่งต่อครึ่งไง
แม่คะ แม่นี่เลวโดยธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ สมแล้วกับคำว่าแม่ผัวในตำนาน อยากได้สมบัติมากเหรอคะ เสียใจด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของแม่อีกต่อไปละ
เบลเบลเบลฟังแม่ก่อนนะ แม่ก็แค่
ก็แค่วางยาเด็กในท้องของฉัน ก็แค่ไล่ฉันออกจากบ้าน ตอนที่สามีของฉันเพิ่งจากไป ออกไปจากที่นี่แหละค่ะ ก่อนที่ฉันจะโทรเรียกตำรวจ ให้มาโยนพวกคุณสองคนเหมือนอย่างกับขยะ ไปได้แล้ว ไปสิ
คุณเบลครับ คุณทำดีที่สุดแล้วนะ ถ้าคืนคุณยังทำตามสัญญาต่อไปอะ อนาคตข้างหน้าลูกคุณไม่ปลอดภัยแน่ คุณไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรนะครับ
ค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องปล่อยวางอะ ปล่อยให้เวรกรรมตามสนองพวกเขาก็แล้วกัน ส่วนฉัน จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ